พรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ครับ ในพรรคก็ฟาดกันครับระหว่างท่านอดีตนายกชวนกับท่านหัวหน้าปัจจุบันท่านเลขานะครับ พี่ชวนแกก็บอกว่าไม่ไม่อยากจะร่วมรัฐบาลนะครับอยากจะเป็นฝ่ายค้านเพราะเคยด่าทักษิณด่าไทยรักไทยด่าเพื่อไทยไว้เยอะวันนี้จะกลับไปไปรวมไปรวมกับคนที่เราเคยด่าเขามันก็ดูน่าเกลียดนะ นะครับคุณชวนก็ไม่อยากจะร่วมนะแต่ท่านหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยกับท่านเลขาเดชเดชอิศอยากจะร่วมนะ นะครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กันคนละทิศคนละทางนะ ท่านเลขาก็บอกว่าเออคุยกับพรรคเพื่อไทยแล้วเดี๋ยวเราจะได้สองตำแหน่ง <laughs> ส่วนหัวหน้าพรรคบอกเดชอิศอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ใช่คลาดเคลื่อนแล้วเขายังไม่ได้เชิญเราเลยคลาดเคลื่อนแล้วมติพรรคก็ยังไม่มีจะร่วมรัฐบาลเนี่ยมันต้องมีมติพรรค นี่ก็ต้องทวงครับ เราอยู่ฝ่ายค้านก็ไปทวงรัฐบาลไปทวงไปทวงทักษิณไปทวงอิงนะครับ เออเมื่อไหร่จะให้รัฐมนตรีกับเรานะครับเราอยู่ฝ่ายค้านแต่หัวใจรัฐบาลครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็มันก็แสดงออกกันนอกหน้า เข้าตำราด้านได้อายอด นะสมัยนี้ต้องด้านได้อายอดนะครับ นะถ้าเราอยู่เงียบๆติ๋มๆก็เขาก็ไม่ให้หรอกครับ เราก็ต้องทวงกันออกสื่อนี่แหละครับ ทวงเก้าอี้ทวงอะไรล่ะครับ นะครับก็เพราะเราอยากเป็นเนี่ย นายหัวชวนก็บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้อยากเป็นแต่คนที่อยากเป็นน่ะคือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคบอกเขาไปเลยว่าเราอยาก นะครับนะความอยากเป็นเหตุสังเกตง่าย นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการทวงเก้าอี้แล้วก็ทวงหนี้นะ ทวงทั้งเก้าอี้ทั้งทวงหนี้นะพี่น้องประชาชนครับ นะเข้ามาดูพี่เดเยอะๆมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดนะครับนะภาพเสียงชัดเจน นะครับก็เดี๋ยวคนก็จะไปร้องนะครับร้องเรื่องสนามกอล์ฟอัมพายร้องเรื่องข้อสอบรั่วสมัยจุฬาร้องเรื่องหุ้น ร้องบานนะครับเดี๋ยวนะนายกคุณหนูเนี่ยจะโดนหลายดอกอ่ะ ก็หวังว่าคุณหนูจะพิสูจน์ตัวเองนะครับให้ประชาชนเห็นว่าคุณหนูก็สามารถเป็นนายกได้นะครับถึงแม้สำนักโพลจากนิด้าก็บอกว่าประเทศไทยปกครองด้วย นะระบบสองพ่อลูกครับตระกูลชินวัตร นะพ่อคิดลูกทำครับนะ แต่ถ้าให้ลูกคิดนี่ลูกคงอยู่ไม่ได้ละครับ คงคงไม่มีสติปัญญาเพียงพอนะครับเพราะว่าสำนักโพลบอกว่า อุ๊งอิ๊งจะบริหารประเทศโดยไม่มีพ่อไม่ได้ นะขาดพ่อไม่ได้ นะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับเพราะฉะนั้นก็เราบริหารนะครับเลือกหนึ่งได้สองครับเลือกลูกได้พ่อจุกรู อ่าพ่อไปจังหวัดน่านไอ้พ่อไปเชียงรายลูกไปแล้วไปน่านนะครับนะครับก็คนละจังหวัดนะก็ช่วยกันดูแลประเทศครับ นะช่วยกันดูแล นะช่วยกันดูแลนะครับประเทศไทยนะครับเราระบบสองพ่อลูกครับอ่านะมันจอดได้ไหมนะครับลองดูสิ เนี่ยตรงนี้ได้ไหมเออลองลองถามได้ไหม อืมนะครับเออ ให้มันตรงนะนะครับก็อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าบ้านเรานะครับถ้าเราอยากเป็นรัฐมนตรีเราก็ต้องทวงเหมือนทวงหนี้ นะครับเขาไม่ให้เราเป็นเราก็เสนอหน้าไปเป็นเช่น นะครับลองไปถามก็ดูได้ลงลงไปก่อนเนี่ยลงไปถามว่าจอดได้ไม่ได้ไง อ่านะครับนะ เออครับ เออ อืม ต้องให้มันชิดซ้ายหน่อยไหมหรือไงลองดูห่างไหมซ้ายนะ นะครับนะดูซ้ายห่างไหม ห่างไปไหม เออเอาเอาแจ๋วหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็บ้านนี้เราก็ ต้องเป็นหน้าด้านครับด้านได้อายอดจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับอืมนะ สามจังหวัดเปิดการมองเห็นวิศอะไรอะ วันศุกร์นะครับขอบคุณครับ นะครับ นะเอ่อนะครับก็เอาเงินมาแจกเงินส่วนตัวแจกบ้างนะครับคุณทักษิณแกรวยครับ นะรวยมากนะครับคุณ อุ๊งอิ๊งก็รวยมากนะครับใส่เสื้อตัวเราเป็นแสนนาฬิกาเรือนเราเป็นร้อยล้านนะครับ นะนะครับนะนะครับนะครับก็สบายๆครับเมื่อสองสามวันเนี่ยผมทำคดีนะครับ เหตุเกิดที่สุพรรณบุรีถนนสุพรรณบุรีอู่ทองหรือไงอ่ะ ก็ปรากฏก็ขยายถนนทำถนนซ่อมถนนนะไม่มีป้ายสัญญาณเตือนไม่มีไฟเตือนมืดเลยครับ ลูกความผมวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตกไปแล้วครับนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกเคลื่อนศาลพิพากษาให้กรมทางหลวงกับผู้รับเหมาร่วมกันรับผิดล้านหกนะครับ หนึ่งล้านหกแสนนะครับ แล้วเมื่อสองสามวันนี้ผ่านมากองปราบไปจับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะทำถนนครับ ไฟมืดไม่ติดสัญญาณคนได้รับอันตรายแก่กายครับศาลออกหมายจับนะครับกองปราบไปจับมาแล้วนะ เพราะนั้นหน่วยงานราชการเนี่ยปล่อยปละละเลยนี่มันผิดนะ ดีไม่ดีโดนทั้งหนึ่งห้าเจ็ดโดนทั้งประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายด้วยนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยต้องโดนดำเนินคดีหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนก็ลองไปคิดดูอะ ถ้าเราคิดว่าเสียหายเราก็ไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน ทนายความใกล้บ้านท่านนะไม่จำเป็นต้องปรึกษาผมนะครับปรึกษาใครก็ได้ครับใกล้บ้านท่าน นะทนายปากซอยก็ได้ปรึกษาว่าเนี่ยเราจะฟ้องได้ไหมอะไรไหม นะครับนะเพราะว่าบางทีก็จะไปฟ้องเฉพาะ ไอ้คนที่ เป็นผู้รับเหมานะครับก็ฟ้องหน่วยงานราชการดีไหมอย่างยาดองเนี่ยใครมีหน้าที่ต้องปราบปราบปรามเรื่องยาดองตำรวจเกี่ยวข้องไหมปล่อยปละละเลยไหมรับสวยไหมเขตรับสวยไหมสรรพสามิตรับสวยไหมเทศกิจรับสวยกรุงเทพมหานครเนี่ย เนี่ยมีการปล่อยให้ขายยาดองในกรุงเทพมหานครผู้ว่ากทมต้องรับผิดชอบไหมหรือว่าเป็นผู้ว่าแล้วลอยตัว นะครับนะผู้ว่ากทมนะทำไมปล่อยให้มันให้มีการขายยาดองได้ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะ นะครับอ่านะครับ อาจารย์ไปไหนครับวันนี้ผมมาศาลแขวงพระนครเหนือนะฮะ เก้าโมงเช้ามีพิจารณาคดีนะครับอืมชอบพี่เดตรงๆไปนะครับผู้ว่าเชียงรายงานเข้ามหาดไทยสั่งแจงเหตุหายตัวช่วงน้ำท่วม รัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินเดินทางไปเชียงรายไม่พบหน้าผู้ว่าเชียงรายมาต้อนรับ นะรัฐมนตรีไปก็ผู้ว่าข้าราชการก็ต้องมาตั้งแถวเรียงต้อนรับอนุทินปรากฏผู้ว่าไม่ได้ไปต้อนรับ นะไปช่วยน้ำท่วมอยู่นะครับนะครับก็เลยโดนสั่งให้ชี้แจงครับ ว่าหายตัวไปไหนเจ้านายมาก็ต้องคอยมาเป็นไง มาเปิดประตูรถมาอะไรนะ พาไปทานข้าวนะพานู่นพานี่ต่างๆไปเลี้ยงดูปูเสือหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยบางที รัฐมนตรีเนี่ยไปไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยแม่งจะทำให้เป็นภาระกับข้าราชการหรือเปล่าแทนที่เขาจะเอาเวลาไปช่วยเหลือประชาชนก็ต้องมายืนคอยแล้วต้อนรับ นะครับเปิดประตูรถบ้างพาไปทานข้าวบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นหรือเปล่า นะผมว่า พวกรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยไม่ต้องลงพื้นที่มั้งคือลงไปแล้วเนี่ยเป็นภาระกับข้าราชการต้องมาคอยยืนต้อนรับ แทนที่เขาจะเอาเวลาไปช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยก็สงสารผู้ว่าเชียงรายเนี่ย โดนมหาดไทยแจ้งเหตุหายตัวช่วงน้ำท่วม ไม่มาต้อนรับ นะครับรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเนี่ยยังไงแน่ สงสารข้าราชการนะนอกจากจะต้องทำงานทำการแล้วก็ต้องคอยรับใช้นักการเมืองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ นะครับนะพี่น้องประชาชนว่ายังไงนะ นะครับอืมนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าหรืออะไรต่างๆก็โทรศัพท์สอบถามกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหรือจะแวะมาที่สำนักงาน ทนายคลายทุกข์หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งก็ได้มากินกาแฟกันนะครับมาแล้วมากินกาแฟที่ร้านทนายคลายทุกข์นะมาซื้อของที่ระลึกมีเสื้อทนายคลายทุกข์มีกระเป๋ากระจูดมีอะไรต่างๆนะครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนทักทายแลกเปลี่ยนกันมีความทุกข์มีอะไรต่างๆก็มาแลกเปลี่ยนโทรศัพท์มาพูดมาคุยกัน นะถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกก็มาแลกเปลี่ยนกันในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี นะครับนะนะพอเรามีความรู้ทางข้อกฎหมายรู้ทันโจร นะ พี่เดก็เตือนภัยทุกวันเรามานั่งคุยกันในฐานะที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กินกาแฟกันที่ร้านทนายคลายทุกข์รามอินทราห้าสองทับหนึ่งซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ได้นะครับ นะอยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็มาพูดคุยกันถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกก็มาแลกเปลี่ยนว่าเราจะทำยังไงกันดีอะไรต่างๆมามาปรับทุกข์ปรับอะไรกันได้นะครับก็เรียนนะครับนะครับก็รักทุกคนครับพี่เดครับจุกรูจุกรูนะครับอืมนะครับช่วยกันแชร์เพจทนายคลายทุกข์ช่วยกันด้วยนะครับช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งช่วยกันเปิดการมองเห็นนะครับนะครับอ่าก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับวันนี้นะครับ ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรอ๋ออีกเรื่องนึง นะครับจะมีการลงทุนคาสิโนหนึ่งแห่ง นะครับลงทุนประมาณ สองแสนล้านนะครับสนามม้านางเลิ้งผมดูข่าวแล้วก็ตกใจนะ ใช้เงินลงทุน สองแสนล้านสร้างคาสิโนสร้างเอ่อ complex ไอ้อะไร entertain complex โอ้ยนะครับโครงการใหญ่มโหสะมโหฬารนะครับ นะครับนะเงินลงทุนตั้งสองแสนล้านนะเขาเอาเงินมาจากไหนกันทำไมเขารวยกันเหลือเกินนะสนามม้านางเลิ้งเนี่ยราชตินามัยเนี่ยเขาบอกเขาเงินเขาพร้อมสองแสนล้านเขาเงินมาจากไหนเขาบอกเขามีหุ้นส่วนมีอะไรอ่ะ จะได้ดึงดูดคนมาในเมืองไทยก็แสดงว่าเร็วๆนี้รัฐบาลเพื่อไทยจะเปิดคาสิโนแน่นอนเพราะว่านี่เขาจะลงทุนสองแสนล้านน่ะ นะหลายๆคนก็ถามว่า นะลงทุนเนี่ยคาสิโนเนี่ยสองแสนล้านเนี่ย นะครับเอาเอาเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนดีไหมเพราะประเทศเราเนี่ยโรงเรียนมันยังไม่พอนะครับไปสร้างโรงเรียนสร้างถนนหนทางอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยแนวโน้มเนี่ยครับเมืองไทยก็จะเปิดบ่อนเสรีแน่ๆดูแล้วนะรัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าต้องเอาเงินใต้ดินขึ้นมาบนดินบ่อนซ่องอะไรต่างๆนะครับอืมนะครับอืมนะฮะอันนี้ก็ว่ากันต่อไปนะครับ ผู้ก่อตั้งแอปชื่อดังเทเลแกรมพาเวลดูลบถูกตั้งข้อกล่าวหาทางอาญาสิบสองกระทงในฝรั่งเศส นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอ่า มีอะไรที่น่าสนใจครับอืม เอ่อนะครับดูนะครับอืม เอ่อนะครับมีอะไรกันบ้างครับที่น่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะอืมเดี๋ยวพี่เดก็ หาข่าวสารอะไรที่นิดนิดหน่อยหน่อยนะ อ่านะครับอืม เฉลิมชัยยันยังไม่เคยคุยแกนนำเพื่อไทยเดชอิดเลขาคาดเคลื่อนไปเองยังไม่มีใครเชิญประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล นะครับก็ว่ากันไปครับ อืม อืม ประธานวิปรัฐบาลยินดีต้อนรับยินดีรับข้อเสนอหัวหน้าพรรคประชาชน หารือปมยุบพรรคประมวลจริยธรรมแก้รัฐธรรมนูญไม่ล่าช้านัดคุยเท้งณัฐพงษ์พุธนี้ส่วนเลือกรองประธาน ก็ว่ากันไปอืม นายกแพทองธารเตรียมลงพื้นที่สุโขทัยสามสิบสิงหานี้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม นายกเตรียมลงพื้นที่แล้วนะไม่ต้องรออำนาจนะ ถามพ่อหรือยังครับก่อนลงนะนะเอาไงดีพ่อ หนูลงแน่นะงานนี้ผัด ผัดผัดเอ่อกะเพราผัดผัดกะเพราอะไรต่างๆอย่าลืมเปิดแก๊สนะทีมงานทำคอนเทนต์นี่มึงไม่ค่อยดูเลยปล่อยนายกคุณหนูเดือดร้อนหมด อืมนะครับ